Sexy. Glamorous.
อ๋อไม่ใช่ ใส่ชุดเหมือนกันเลยทำไมต้องเหมือน
Sexy.
เธอมันคือเวนเดย์ตัวปลอมไม่ต้องร้องไห้นะ เขาบอกว่าบาร์บี้แต่แกแมวไหนเนี่ยเวนเดย์กับผู้ชายเอาหาติดตัวไปด้วย อุ้ย ส้นตีนค่ะโอเค เรามาแต่งตัวดีกว่า มาเลยจ้า มาเลยสาว อืม ชุดนักเรียน น่ารัก
Glamorous.
School อ๋อ ใช่ตีม school เอาไหนดีอันนี้นะ
Pretty.
ผมน่ารักน่ารักอีกยี่สิบพูไป
So
รองเท้า เอานี่ โอเค
sexy.
เซ็กซี่ด้วย มันเซ็กซี่ตรงไหน นี่สะโพกพิฆาตทีมอะไรอ่ะ เจ้าหญิงเหรอ อ๋อ เอานี่โอเค
Edgy.
เจ้าหญิงวะเฮ้ยเราเป็นเซลล์เฮ้ยไม่ใช่
Edgy.
เฮ้ยไม่ใช่เอลซ่าไม่ใช่เราเป็นเซล เอลซ่าเอลซ่า เอานี่เลยเอ้ย
Sexy.
เฮ้ยรองเท้าแก้วดีกว่า มันซินโดเรลล่าหรอวะ นี่คือโมเลย
Nice.
เป็นไงเอลซ่าใส่รองเท้าแก้ว winter คือ เอ่ม หนาว
So chic.
ฤดูหนาว นี่ใส่นี่เลย
So chic.
ข้างบนหนาวแต่ข้างล่างไม่หนาว นี่ผมสีฟ้า
Nice.
รองเท้า นี่มีรองเท้าโอ้โหไม่มีรองเท้าถูกใจเลย
Sexy.
ข้างบนหนาวแต่ข้างล่างไม่หนาวมั่นเหรอชุดมั่นนี้เหรอ
Glamorous.
อ๋อไม่ใช่ ใส่ชุดเหมือนกันเลยทำไมต้องเหมือน
Sexy.
เหมือนกันเจอตรงกันแล้วเราอ่ะ
Nice.
ขาวทั้งตัวเลย wedding แปลว่าอะไรอ่ะแต่งงานเหรอ นี่ วู้ วู้ วิเวนเดย์น้องวันพุธ น้องวันพุธนี่แน่ ต้องชุดนี้
Nice.
น้องต้องชุดนี้ผมทรงนี้
Edgy.
แล้วก็รองเท้าเหรอ อันนี้ป่ะ
Glamorous.
เฮ้ยโอ้โหแต่งเหมือนกันเลย <laughs> แต่งเหมือนกันเลย
Edgy.
โอ้เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบเหมือนกันแล้ว แต่เขาเอากระเป๋าแต่เราเอาทิ้งอะ เธอมันคือเวนเดย์ตัวปลอมฉันคือตัวจริงนะจ๊ะ ว้าว อะไรครับเนี่ยหน้าร้อนไป summer อะไรเงี้ย
Pretty.
beach เอ่อฮะ เอาผมไหนเนี่ยเอาผมนี้เนี่ย
Sexy.
หน้าหมาเอาไหนเอาไหนเอาไหนเอานี้เลย
Edgy.
เลือกไม่ถูกอ่ะ เอา อันนี้
Nice.
ไปบ้าง ไปแหละ <laughs> กูจะไปเนี่ย เอ้ย เราได้เยอะกว่าสูสีสูสีได้อยู่ได้อยู่สาว แต่ฉันเลิศกว่า อืมบาร์บี้เอ้ย วางไว้อะต้องสีชมพู
Pretty.
บาร์บี้ต้องคู่กับสีชมพูบาร์บี้ผมทรงเอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่
Sexy.
บาร์บี้ต้องรองเท้าสีชมพู
Nice.
เอานี้เลย
So chic.
ไม่ต้องร้องไห้นะ เขาบอกว่าบาร์บี้แต่แกแมวไหนเนี่ย คอสเพลย์จ้าลายคอสเพลย์เป็นฮาร์ลีควีน
Sexy.
ฮาร์ลีควีนก็มา
So chic.
ฮาร์ลีควีนรองเท้านี้เออ
So chic.
ฮาร์ลีควีน
Edgy.
อ๋อไม่ผ่านไม่ผ่าน สิบเต็มสิบอุ้ยเป็นไง สิบเต็มสิบพอเราจำรองเท้าได้แล้วจำรองเท้าไม่ได้ไม่สิบเต็มสิบเลยแหละ เคป๊อปสาวเคป๊อปควรใส่ไงอะ นี่เลย
Glamorous.
ใส่ไงสาวเคป๊อปวะ เอ้ยนี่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 
Glamorous.
ไม่ชอบไม่ชอบทรงผมเหรอ เอาไงดีอะ เอาดีด้วยกันไป
Glamorous.
ไม่ได้เคป๊อปไม่ได้มาเองไม่เคป๊อปนะ อันนี้อ่ะ
Edgy.
ไม่ได้เคป๊อปนะ เชี่ยเชี่ย ได้ป่ะ อุ้ยยังได้อยู่เฉียดเฉียดมากเดทเหรออู้ เดทชุดเดท เดทเดทอันนี้เลยเดท <laughs> ชุดไปเดท
Pretty.
เลยชุดนี้เลยเว้ย ผมสีชมพูเลยสวย
Glamorous.
ไปเดทกับผู้ชายเอาอาหารติดตัวไปด้วย <laughs> อะไรเนี่ย
So chic.
อ้าวรองเท้าเหมือนกันนะเฮ้ยไก่ติดหัว
Sexy.
เอาเหมือนกันนะไก่ติดหัว เอา ชุดนี้เป็นเด็กก็เลิศอยู่เด้ อุ้ย ส้นตีนเลยค่ะ มันเป็นนักมวยได้ไงเนี่ย โรงเรียนใส่
So chic.
มันต้องใส่เหมือนกันด้วยโรงเรียนอเมริกาไง ใส่ชุดอย่างนี้เลย นี่
Pretty.
นี่มันทรงผมเหมือนกันนะ ตอนนี้เราจะเป็นเจ้าหญิงแบบว่า ชุดสีขาวเฮ้ยกี้ชุดสีเหลืองละเฮ้ยไม่ใช่ชุดเบลใช่ไหมชุดเบลตายละสาวเบล
Glamorous.
เป็นสาวแท็กซี่แล้วเจ้าหญิงเบลเปลี่ยนธีมนิดนึงไม่เปลี่ยนธีมไม่เปลี่ยนชุดนี่แหละได้มงกุฎวงแรกมาแล้วมงแรกไม่ใช่วงอะไรวะไนท์คลับ หมามันไนท์คลับไนท์คลับนะไนท์คลับแต่งตัวไงอะ แต่งตัวนี้เนาะ นี้ดิสีสีขาว
Sexy.
สีขาวมันเซ็กซี่กว่าเอออันนี้โอเค
So chic.
โอ้โห เห็นในนี้อยากได้เลยเอาสีดำสีสีน้ำตาลเลยว่ะ
Nice.
นี่เลยกัน
So chic.
อายา โอ้ยแฟนว่ะเชิญแฟนนะโอ้โหสุนตีนค่ะอุ้ยชุดเจ้าหญิงรอบนี้สวยเออไม่ใช่ชุดแต่งงานรอบนี้สวย
Pretty.
ชุดเจ้าหญิงเจสุดท้ายเอาไปเอานี่ฟาดหัวคนได้ปะ ไม่ได้เหรอ
Nice.
เจ้าสาวจะไปเป็นเชียร์ลีดเดอร์ที่ไหนคะ อายาแล้วมันได้แต่งตัวไหนวะ เอานี้แล้วกัน
Edgy. So chic.
โอ้ยมีทรงหัวอีดิทด้วยเนี่ยเมื่อกี้เออไม่แต่งเป็นอีดิทตายละเป็นเวนเดย์ในวิชั่นอีดิทบาร์บี้กันแล้วเหรอบาร์บี้ใส่สุดๆนะคะ เฮ้ยใส่นี่เลยเฮ้ยมันใกล้จะเทศกาลคริสต์มาสแล้วไง
Nice.
เทศกาลคริสต์มาสวันที่ยี่สิบห้านะ อีกนานอีกนาน จะแต่งไว้ก่อนแต่งไว้ก่อน <laughs> โอ้โห ส้มตีไปฆ่าเตะกูลงเหวคอสเพย์มาว่ะเฮ้ย คอสเพย์เลยวะ คัดอ้าวอันนี้เราแต่งคอสเป็น ตัวละครแมวอะไรวะ แมวอะไรวะ แมวสวัสดไม่ใช่ แมวอะไรแคทอะไรอยู่อะตัวละครจาก ดีซี ไม่รู้ชื่อไว้ธีมฮาโลวีนมันชุดมันไม่สวยเลยวะชุดมันไม่สวย
Glamorous.
ชุดมันไม่สวยยังไงอะ ชุดมันไม่สวยทำไมอ้าวโปรงไม่ได้เหรอ ไม่ใช่โปรงนี้เหรอเฮ้ยได้มงกุฎที่สองมาแล้วจ้า อีกสักรอบมันกำลัง กำลังเพลินๆ <coughs> เคป๊อปเอาเลยได้ไหมเอาอันนี้
Glamorous.
เฮ้ยเอาอันนี้อันนี้อันนี้
So chic.
แหวกแนวอ่ะแต่งตัวของกูเนี่ย อ่าโอเคมามา เราเปลี่ยนตัวละตัวเซ็กซี่กว่าเดิมด้วยเล่นต่ออีกนิดนึง <laughs> มันยังเพลินอยู่เลย
Glamorous.
ผมสีม่วงรองเท้าเนี่ย
Nice.
แต่งตัวอะไรของกูเนี่ย <laughs> พกกระเป๋าไปเลยจ้ะ
Glamorous.
เราต้องพกตังไว้ อุ้ยอุ้ยชุดนี้น่ารัก
Pretty.
อุ้ยดูดี เป็นไหนดีอ่ะ อุ้ยอันนี้น่ารัก
Pretty.
เป็นสาวนักเรียน ที่แบบว่าน่ารักโคตรน่ารัก สิบเต็มสิบเต็มสิบเลยครับอ่ะนี่รอบสุดท้ายละสุดท้ายละกีฬา <coughs> กีฬาใช่ไหม
Nice.
ชุดนี้เราเป็นสาวเทนนิสแน่นอน
Pretty.
แม้เราเป็นสาวเทนนิสบอกแล้วสาวเทนนิส <laughs> นี่ไม่ใช่สาวเทนนิสนี่มันสาวดิดเด้อ อี ไปกันนะคะบ๊ายบาย